ตอนนี้ผมมีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้ว เพจผมมีชื่อว่า ManasxGamer เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเพจ เพียงเท่านั้นเพื่อนๆก็จะสามารถติดตามข่าวสารจากเพจของผมได้ บางทีเพื่อนๆอาจจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร และในเพจจะมีการ stream เกมบ่อยๆนะครับ กดลิงก์ด้านใต้คลิปเลย
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และวันนี้ก็มาอยู่กับสรุปสไลม์ 16.4 นะครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสรุปบวกเล่านั่นเองนะครับ จะเป็นการสรุปรวมกับการเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเอาละครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลา เราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับเบเลต้าเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อโจมตีดีโน่ทันทีที่รามิลิสพูดจบ เขารู้ดีว่าไม่สามารถเอาชนะดีโน่ได้ แต่เขาก็ต้องทำเพื่อปกป้องรามิลิส เหล่าอัลฟาในห้องรีบรายงานถึงค่าพลังของดีโน่อย่างตกใจ ทันทีที่ดีโน่เอาดาบใบใหญ่ออกมา ชื่อของมันคือเขี้ยววินาศเป็นดาบคมด้านเดียวที่ใบหนาหน้ากว้าง แค่ใช้น้ำหนักของมันทุบลงมา ก็น่าจะบดขยี้ศัตรูได้แล้ว ทั้งยังเป็นดาบที่ดูแล้วพลังทำลายสูงด้วย เป็นอาวุธหนักที่ไม่เข้ากับดีโน่ซึ่งปกติจะสวมแค่เกราะป้องกันอ่อน อย่างเกราะอกและผ้าคลุม แต่กลับตั้งท่าได้เป็นธรรมชาติอย่างมาก คำนวณค่าชีวิตแล้ว ดาบนั้นมีค่าพลังอยู่ถึง1 ล้านนะครับในตอนที่ดีโน่ยกดาบเขี้ยววินาศขึ้นมาอีกครั้ง ขณะที่เบเลต้านั้นใช้มือเปล่า แต่ทว่าพื้นฐานของร่างเนื้อนั้นมาจากตุ๊กตาเหล็กกล้ามนตา ที่ริมูรุสร้างขึ้น ผลลัพธ์ในตอนนี้ซึ่งประสานเข้ากับพลังเวทของเบเลต้าเป็นอย่างดีทำให้เปลี่ยนสภาพไปเป็นอาดามันไทเหล็กกล้ามนตาชีวิต รูปร่างยังคงเหมือนตอนที่ริมูรุสร้างให้ แต่ความแข็งแกร่งนั้นคนละเรื่องกัน แถมเพราะอาบออร่าของเบเลต้ามาโดยตลอดทำให้อาวุธธรรมดาใช้ไม่ได้ผล เท่ากับทั้งร่างเป็นอาวุธเหนือกว่า legend สิ่งมีชีวิตที่แข็งที่สุดในเขาวงกตนั่นแหละคือเบเลต้าถึงกระนั้นค่าชีวิตของเบเลต้าอยู่ที่ 400,000 กว่า พอๆกับดีโน่แต่พอสวมยุทโธปกรณ์ระดับ God แล้วก็สู้กันไม่ได้เลย เบเลต้าซึ่งใช้หมัดมวยจำเป็นต้องหลบโดยไม่รับดาบของดีโน่ตรงๆเพราะถ้ารับดาบเข้าเมื่อไหร่วินาทีนั้นเบเลต้าต้องแหลกเป็นแน่และที่เลวร้ายที่สุดก็คือในตอนนี้ค่าพลังชีวิตของดีโน่เพิ่มจาก 400,000 ไปเป็น2 ล้านรวมค่าพลังของดาบเข้าไปแล้วทั้งหมดรวมเป็น3 ล้านซึ่งพลังนั้นต่างกันเกินไปดีโน่ต่อสู้กับเบเลต้าอย่างใจเย็นพลางวิเคราะห์สถานการณ์ไปด้วยเบเลต้าเป็นพวกปลายแถวก็จริงแต่เลเวลการต่อสู้ที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยโบราณนั้นเป็นของจริงดีโน่ไม่อยากพรากชีวิตใครสักคนในห้องนี้เพราะส่วนตัวแล้วดีโน่ถูกใจผู้คนที่นี่จริงๆเบเลต้าสามารถสู้ยื้อเวลากับดีโน่ได้จนดีโน่เองก็รู้สึกชื่นชมจากใจแต่ดีโน่ก็ตัดสินใจเผด็จศึกเขาชาร์จพลังสำเร็จแล้วดีโน่ใช้ unique skill สล็อตผู้เกียจคร้านโดยใช้ท่าไม้ตายฟอเรนฮิปโน นิทราเกียจคร้านใส่ทุกคนในห้องควบคุม มันคือการโจมตีวงกว้างที่กระชากสติทุกคนให้หลับไหลเข้าสู่นิทราแห่งทวยเทพ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะถูกทำให้หลับไหลไม่ยอมตื่น ต่อให้พยายามแข็งใจฝืนต้านทานก็ไม่มีประโยชน์ แม้จะเป็น skill สายมหาบาปทรงพลังระดับสูง แต่มันก็สมชื่อเกียจคร้าน คือมีข้อเสียตรงที่กว่าจะใช้ได้ก็ต้องอาศัยเวลา ทว่าคนที่ต้านทานได้ก็มีแต่ผู้ครอบครอง ultimate skill จะบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา unique skill ก็คงไม่ผิด โดยท่าไม้ตายสุดยอดนี้ของดีโน่ทำให้พวกเบเลต้าสิ้นกำลัง ดีโน่คิดว่าทุกอย่างคงจบแล้ว เขาเลยเตรียมตัวจะพาตัวลามิลิสกลับไป แต่ทว่าก็ต้องตกใจเมื่อมีเสียงหวานทรงพลังดังขึ้น อาปิโตที่ตื่นขึ้นจากนิทราได้เข้ามาต่อสู้กับดีโน่ต่อ ดีโน่รู้สึกหัวเสียเล็กน้อย เพราะเมื่อกำจัดศัตรูก่อนหน้าเสร็จ ก็มีศัตรูตัวใหม่โผล่มาทันที อาปิโตบินโฉบเฉี่ยวด้วยความไว สมกับเป็น Insect Queen ราชินีแมลง ทว่าในตอนนั้นเอง เบเลต้าที่ฝืนเข้าสู่นิทราก็ได้รีบขอให้อาปิโตทำลายแกนมารศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง เพื่อที่จะได้ตายแล้วเกิดใหม่ ซึ่งอาปิโตก็ตอบรับคำขอนั้นแล้วสังหารเบเลต้าทันที ไม่นานหลังจากนั้นเบเลต้าก็คืนชีพกลับมาทันที กลายเป็นตอนนี้ดีโน่ต้องเผชิญหน้ากับอาปิโตและเบเลต้าพร้อมกัน ในวินาทีนั้นดีโน่ตัดสินใจเอาจริง เพราะอยากจะรีบจบเรื่องบ้าๆนี้ลงสักที เขาตัดสินใจใช้ฟอเรนฮิปโนอีกครั้ง อาปิโตที่โดน skill นั้นเข้าไปก็ล้มลงเข้าสู่นิทราแต่เบเลต้านั้นกลับต่างออกไป ดีโน่ตกใจที่เบเลต้าไม่อาจหลับตามที่ตนต้องการ เบเลต้านั้นเป็นปีศาจ หากผิดพลาดครั้งหนึ่งแล้ว เขาก็จะไม่ยอมผิดซ้ำเป็นครั้งที่สองดีโน่รู้สึกชื่นชม เบเลต้าใช้ unique skill ผู้กลับกอกของตน พลิกกลับความง่วง ในที่สุดเมื่อเห็นสมควร ดีโน่ก็ตัดสินใจงัดไพ่ตายที่ตนปิดผนึกเอาไว้ออกมาใช้ นั่นคือ ultimate skill แอสตาเต ราชันยอดฟ้า สุดยอดพลังที่ได้รับมาจากเวลดานาวาดีโนวิวัฒนาการ unique skill slot ด้วยการรังสรรค์ของ ultimate skill แอสตาเตให้กลายเป็น ultimate skill เบลเฟกอร์ราชันแห่งความเกียจคร้าน นี่แหละคือไพ่ตายของดีโนหลับไปซะฟอเรนคาทัสโทฟีคำเชิญสู่ความวินาศดีโน่เปล่งเสียงทรงพลังแล้วเล็งไปที่เบเลต้ากฎถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ จากประจุบวกเริ่มเปลี่ยนเป็นประจุลบ แรงกระตุ้นนั้นไม่ว่าจะเป็นคนหรือคนตายก็ไม่เกี่ยว สามารถทำให้เข้าสู่ภาวะหยุดการทำงานไปทั้งหมด แต่ทว่าไม่ได้เกิดจากแรงบังคับ คนที่เป็นเป้าหมายของพลังจะเดินเข้าไปสู่เส้นทางแห่งความพินาศด้วยตนเอง จะเรียกว่าเป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งก็ได้ แต่มันให้ผลที่ต่างกันคนละเรื่อง เพราะไม่มีทางตื่นจากนิทราของเบลเฟกอร์ที่วิวัฒนาการแล้วได้ ไม่ใช่แค่จิตใจเท่านั้น แต่ร่างกายก็พังทลายไปด้วย เดิมที ปลายทางของการสะกดครั้งนี้คือความวินาศ แต่ก็สามารถลดระดับลงให้เหลือแค่สถานะผิดปกติอย่างนิทราได้ จึงเป็น skill ที่คุณสมบัติครอบคลุมอย่างยิ่ง พลังนี้ไม่ได้ใช้แค่การส่งคลื่นแทรกไปตามเสียง จึงไม่สามารถใช้พวกม่านพลังทางกายภาพป้องกันได้ เพราะมีวิธีป้องกันได้น้อยนี่แหละ จึงเป็นจุดที่ควรระวัง เข้าควบคุมผู้มีสติปัญญา และมีความรู้สึกได้อย่างเด็ดขาด นี่แหละคือความสามารถของเบลเฟกอร์ เบเลต้ากลายเป็นผุยผงไปแล้ว ดีโน่คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกนานกว่าเบเลต้าจะฟื้นคืนชีพกลับมา เขาเดินตรงเข้าไปหาร่างของลามิลิสที่หลับไหลอยู่ ทว่า ในตอนที่ดีโน่ยื่นมือไปสัมผัสร่างของลามิลิสนั้น ร่างกายของลามิลิสกลับสลายกลายเป็นผีเสื้อ และบินไปรอบๆตัวของดีโน่ราวกับกำลังเยาะเย้ยดีโน่รู้สึกสับสนในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาเห็นภาพลวงตางั้นเหรอ แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อดีโน่ตัดสินใจได้แบบนั้น เขาก็คิดได้เลยว่าศัตรูตัวถัดไปจะต้องอันตรายอย่างแน่นอน ไม่ทันได้ใช้เวลากับตัวเองนาน ร่างของสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในเขาวงกตรองลงมาจากเวโดล่าก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าดีโน่ เซกิออนก้าวเดินเข้ามาอย่างใจเย็น พร้อมกับผีเสื้อที่กลายเป็นลามิลิสนอนอุตุหลับไหลอย่างเป็นสุข เบเลต้าเข้ามารับร่างของลามิลิสไป และปล่อยให้เซกิออนทำหน้าที่ เขาวงกตนี้ยังมีผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ ก่อนเวเดล่าจะออกไปจากเขาวงกตได้ฝากฝังให้คนผู้นั้นที่เป็นศิษย์รักและพึ่งพาได้คุ้มครองลามิลิส คนที่ไม่รู้มีแค่ลามิลิส และบัดนี้คนผู้นั้นได้เคลื่อนไหวแล้ว นามของผู้ที่มายืนอยู่ต่อหน้าดีโน่ก็คือมิสลอดราชาวิญญาณลวง ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเขาวงกตแห่งนี้ เซกิออนกลายเป็นลังใหม่เพื่อวิวัฒนาการ แต่สติสัมปชัญญะตื่นอยู่ตลอด จึงตอบรับเสียงเรียกของเวโดล่า แล้วจับตาดูความเคลื่อนไหวในเขาวงกตไว้ทั้งหมด และคุ้มครองความปลอดภัยของลามิลิสด้วยป้องกันสมบูรณ์อันทรงพลัง ดีโน่เองก็ตระหนักได้ นั่นคือสภาพจิตใจที่แท้จริงของดีโน่ พอคิดว่ากำจัดไปได้แล้ว ก็มีคนใหม่โผล่มา แถมเป้าหมายยังเป็นการให้ตนเผยไพ่ในมือออกมาด้วย ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็เท่ากับว่าแผนการล้มเหลว อย่าว่าแต่เอาตัวลามิลิสมาเลย ตัวดีโน่เองจะหนีออกไปก็ยังลำบาก ดีโน่มี ultimate skill แถมยังชำนาญเรื่องการสะกดจิตทั้งอย่างนั้น กลับติดกับภาพลวงตา เรื่องนั้นไม่น่าเป็นไปได้เลย แต่ก็ฟันธงไม่ได้ ถ้าหากว่าเซกิออนมี ultimate skill นอกจากนี้หากมีความชำนาญด้านการโจมตีทางจิตด้วยแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะใช้ภาพลวงตาหลอกดีโน่ได้จนสำเร็จ ตัวดีโน่เองก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของเซกิออน เป็นถึง insect ที่ทรงพลัง แถมยังเป็นมนุษย์มารรูปแบบมนุษย์ ในตระกูลจอมมารอีก เพราะเป็นที่รักของจอมมารริมุรุ จึงมีความสามารถในการต่อสู้จนถึงขั้นเหนือธรรมชาติ เลเวลวิชาต่อสู้ของเซกิออนที่มีเวเดล่าเป็นอาจารย์นั้น ได้ยินมาว่ากระทั่งพวกจุดเริ่มต้นยังทาบไม่ติด ตัวตนที่เป็นดั่งราชาผู้พิชิตเขาวงกตนั่นแหละคือเซกิออน อย่าว่าแต่ million class เลย สัมผัสได้ถึงพลังนับอนันต์จากออร่านั้นด้วยซ้ำพลังที่อยู่เหนือตัวเลข กลิ่นอายซึ่งมีเพียงผู้ที่มีพลังขั้นสุดยอดเท่านั้น จึงจะมีเป็นเช่นเดียวกับดีโน่หรือก็คือมีร่องรอยของความเป็นไปได้ที่จะมี ultimate skill ดีโน่โอดครวญว่าจับฉลากพลาดแล้วเซกิออนย่างเท้าสบายๆเข้ามาตรงหน้าดีโน่ที่กำลังใช้ความคิดหนักเซกิออนถามดีโน่ว่ามีอะไรจะสั่งเสียไหมแต่ดีโน่กลับพูดขึ้นมาว่าซ่อนตัวดูอยู่จนถึงตอนนี้เพื่อให้ข้าเผยไพ่ในมือออกมาเหรอ ไม่ตลกเลยนะ เล่นสกปรกดีโน่ไม่นับการกระทำของตัวเอง แล้วเลือกที่จะบ่นไว้ก่อน เป็นเพียงแค่การโมโหแล้วพาน แต่ถ้าทำให้อีกฝ่ายโกรธได้ก็ดี น่าขัน นี่แหละการต่อสู้ แต่แน่นอนว่าเซกิออนก็ยังคงสงบ ความเครียดขึงแล่นผ่านทั้งคู่ ดีโน่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเซกิออน ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของดีโน่แต่ดีโน่ก็เผยไพ่ตายในมือให้เซกิออนเห็นไปแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็มีแต่ต้องประลองกันตรงๆ ทว่า เซกิออนถนัดสู้ระยะประชิดแถมมีโอกาสสูงที่จะมี ultimate skill ซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันอยู่กลับกันดีโน่ถนัดการโจมตีจิตใจถ้าใช้ไพ่ตายเสียก็ไม่ได้จำกัดแค่นั้นแต่ดีโน่ยังอยากเลี่ยงการเผยไพ่ในมือภายในเขาวงกตอยู่เซกิออนพูดกดดันดีโน่ซึ่งดีโน่ก็โมโหและยกดาบใหญ่ขึ้นตั้งท่าทั้งอย่างนั้นแล้วเหวี่ยงเข้าใส่เซกิออนเอาไปกินแล้วพินาศไปซะ Fallen Strike การโจมตีของเทวดาตกสวรรค์ท่าโจมตีถึงตายที่ไม่ได้ใช้ลูกเล่นอะไรเลยเป็นท่าใหญ่ที่สมกับเป็นดีโน่ผู้ขี้เกียจไม่ชอบทำอะไรเปล่าประโยชน์และที่สุดแล้วพลานุภาพของท่า Fallen Strike นั้นเป็นของจริงดีโน่ปรับใช้ความสามารถของ Unique Skill Slot กับดาบได้ด้วยและสร้างเป็นเพลงดาบลวงตาที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างอิสระขึ้นมาเมื่อผนึกการรับรู้ของศัตรูแล้วการต่อสู้ก็จะเป็นไปตามที่ตนต้องการและตอนนี้ Unique Skill Slot ได้วิวัฒนาการไปเป็น Ultimate Skill เบลเฟกอร์ซึ่งมีพลังเทียบกันไม่ติดเพลงดาบลวงตาย่อมมีความเฉียบคมและพลานุภาพมากขึ้นแม้ดีโน่จะเป็นคนขี้รำคาญแต่ sense การต่อสู้ก็โดดเด่นถึงอย่างนั้นดีโน่ตัดสินว่าการต่อสู้ระยะประชิดกับเซกิออนไม่น่าไว้ใจถ้าเกิดพลังของตนไม่ได้ผลขึ้นมาก็ใช้เพลงดาบลวงตาไม่ได้ดังนั้นนี่จึงไม่ใช่เวลามาหวงเอาไว้ดีโน่เลยใช้ท่าลับออกมานี่แหละคือ Fallen Strike วิชาดาบสายตรงจำนวนน้อยนิดกระทั่งในหมู่เพลงดาบลวงตาซึ่งใส่ความมุ่งมั่นทั้งหมดของดีโน่เอาไว้นั่นคือความมุ่งมั่นที่จะทำให้ศัตรูสิ้นพลังแค่ถากโดนก็จะชิงเอาพลังใจในการมีชีวิตอยู่มาจากเป้าหมายและมีคลื่นกระตุ้นความรู้สึกพ่ายแพ้อย่างรุนแรงซ่อนอยู่มันไม่สามารถมองข้ามได้เหมือนภาพมายาหรือการหลอนประสาทคนที่จิตใจอ่อนแอย่อมต้านทานไม่ได้คนที่จะทนการโจมตีนี้ได้มีแค่ผู้มีจิตใจเข้มแข็งซึ่งมี ultimate skill เท่านั้นถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะไม่บาดเจ็บเลยความมุ่งมั่นอันเกียจคร้านของดีโน่ที่อยู่ในนั้นประยุกต์ทำลายได้กระทั่งทางกายภาพต่อให้หลบพ้นคืนความรู้สึกพ่ายแพ้ก็จะแผ่ไปทั่วแค่อาบมันเข้าไปพลังใจก็จะอ่อนล้าและเลี่ยงไม่ได้ที่ความสามารถในการต่อสู้จะด้อยลงแค่เล็งช่องโหว่ตรงนั้นแล้วปิดฉากด้วยดาบสะท้อนก็พอวิชาที่ค่อยๆไล่ต้อนศัตรูไปทีละขั้นนี่แหละคือการโจมตีสุดแกร่งที่ดีโน่มั่นใจเพื่อเอาตัวรอดไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ต้องจัดการเซกิออนโดยไม่ออมมือจะเป็นการดีที่สุดแม้ดีโน่จะเสียดายที่ต้องใช้แต่ก็ไม่ใช่พวกออมมือเพื่อที่จะได้สบายขนาดกีถ้าโดนเข้าไปตรงๆก็ยังไม่ครบ32เลยนะเอาละเจ้าจะทนได้หรือเปล่าดีโน่แสยะยิ้มเพราะมั่นใจว่าตายแน่นอนถ้าเห็นตนเองที่เกียจคร้านมาจนถึงตอนนี้คงไม่มีใครนึกว่าจะปล่อยท่าใหญ่ขนาดนี้ออกมาระหว่างที่คิดแบบนั้นดีโน่ก็นึกชมตัวเองว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเซกิออนไม่ขยับตัวไม่ใช่ว่าตอบสนองไม่ทันแต่เพราะรับมือได้สบายต่างหากเซกิออนยืนยันวิถีดาบของดีโน่จากนั้นก็รับเอาไว้ก่อนที่ตนจะถูกโจมตีดาบใหญ่เขี้ยววินาศระดับ God ที่เหวี่ยงลงมาจากด้านบนมีพลังทำลายล้างพอจะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งบนผืนดินการโจมตีนั้นถูกรับเอาไว้ได้อย่างสบายๆโดยเปลือกหุ้มบนมือซ้ายของตนที่เปลี่ยนสภาพไปเป็นฮิอิโรคาเนะสุดยอดโลหะทันทีที่เห็นเซกิออนรับดาบดีโน่ก็ตะโกนขึ้นเจ้าโง่ ไม่หลบดาบข้าแถมยังรับเข้าไปตรงๆเลยนะการต่อสู้ครั้งนี้ข้าชนะแล้วการแสดงตัวเกียจค้านที่ทำอยู่ทุกวันนำมาสู่ผลลัพธ์ในตอนนี้ที่จริงมันไม่ใช่การแสดงออกอะไรหรอกแต่เจ้าตัวเขาพอใจที่จะคิดแบบนั้นเซกิออนรับการโจมตีที่รวดเร็วที่สุดที่ดีโน่ใช้ไปเมื่อครู่ตามคาดดาบใหญ่มีเสียความเร็วไปบ้างซึ่งเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แต่กลับกันมันก็มีพลังทำลายสูงมาแทนแล้วเซกิออนก็ใช้มือข้างเดียวรับเอาไว้เหมือนไม่ใช่การโจมตีที่สลักสำคัญอะไรท่วงท่านั้นช่างน่าชื่นชมทว่าตอนนี้แขนซ้ายของเซกิออนจะต้องรับแรงกระแทกอย่างมหาศาลเข้าไปอยู่แน่เห็นเซกิออนนิ่งจนน่าหงุดหงิดดีโน่คิดแบบนั้นแต่ว่าการต่อสู้นี้ดีโน่เป็นฝ่ายชนะดีโน่บ่นออกมาด้วยความสบายใจและตัดสินใจเดินผ่านเซกิออนและตรงเข้าไปหาลาเมลิสที่อยู่กับเบเลต้าแต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเพราะรู้สึกว่ามันแปลกอย่างแรกคือเบเลต้าไม่ได้ระวังดีโน่เพราะผ่านการต่อสู้หนักหน่วงแถมยังใช้ไพ่ตายไปแล้วทำให้ปริมาณพลังงานที่เหลืออยู่ของดีโน่ไม่มากแต่ก็ไม่น่าจะแพ้เบเลต้าอยู่ดีทั้งอย่างนั้นสายตาของเบเลต้ากลับมั่นใจในชัยชนะถึงจะมองไม่เห็นใบหน้าภายใต้หน้ากากแต่ก็รู้สึกว่ามันผิดปกติอยู่ดีดีโน่ถามเบเลต้าว่าเจ้าคิดจะเอาชนะข้าได้หรือแต่เบเลต้ากลับตอบไปว่า <laughs> อย่าล้อเล่นสิจะชนะหรือไม่ชนะคู่มือของท่านก็หาใช่ข้าไม่พริบตาที่เขาพูดแบบนั้นดีโน่ก็รู้สึกขนลุกอย่างมากดีโน่รีบหันกลับไปทางเซกิออนทันใดนั้นก็สังเกตเห็นจุดที่ผิดปกติของเซกิออนซึ่งหยุดเคลื่อนไหว ที่ไม่ได้แตกสลายด้วยการโจมตีของก๊อตก็แสดงว่าแขนซ้ายของเซกิออนนั้นแข็งแกร่งพอๆกับก๊อตถ้าอย่างนั้นจะมีจิตใจแข็งแกร่งระดับเดียวกับสิ่งมีชีวิตแบบจิตด้วยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไหนจะมีเรื่องที่ไม่มี ultimate skill ที่คิดอยู่เมื่อกี้มองว่ามีไว้ก่อนน่าจะถูกต้องกว่าขอถามการโจมตีของแกทำให้ช้าลงเหรอแค่การโจมตีเหมือนลมพัดที่ไม่รู้สึกเจ็บคันอะไรเลยนี่ตั้งใจจะโค่นข้าจริงจังแล้วเหรอดีโน่ตกใจเป็นอย่างมากเซกิออนคือผู้มี ultimate skill จริงๆด้วยแม้ว่าจะยังไม่แน่ชัดว่ามีความสามารถแบบไหนแต่ก็รู้แล้วว่าเจ๋งพอจะทำให้การโจมตีจิตใจของดีโน่ไร้ผลเซกิออนพูดขึ้นมาอีกครั้งกับดีโน่ดูแกจะสงสัยอยู่ว่าข้ามี ultimate skill หรือเปล่าสินะถ้างั้นก็อย่าใช้วิธีอ้อมค้อมแบบนี้แต่โจมตีเข้ามาให้หนักกว่านี้สิจงสำนึกเสียเถอะว่าความเกียจคร้านของแกนั่นแหละที่ทำให้แพ้อย่าคิดว่าชนะแล้วนะเซกิออนยื่นมือซ้ายออกมาทางดีโน่พอมือที่กำอยู่คลายออกลำแสง5สายก็ถูกปล่อยออกมา Dimension Ray คลื่นตัดผ่าหลากมิติของเซกิออนดีโน่เคลื่อนตัวหลบกระทันหันจึงเลี่ยงการบาดเจ็บถึงชีวิตได้แต่ว่าแขนขวาตั้งแต่ข้อศอกลงไปก็ถูกตัดขาดดีโน่อยากร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้นขืนเป็นแบบนี้ต่อไปจะต้องอันตรายจริงๆแน่สัญชาตญาณร้องเตือนดีโน่สะบัดออกมาด้วยความรำคาญใจว่าแล้วเชียวแกมี ultimate skill จริงๆด้วยไม่นึกเลยว่ากระทั่งฟอเรนธานาทอสนำนิทาสู่อาสันของข้าก็ไร้ผลด้วยอย่าบอกนะว่าการโจมตีทางจิตก็ใช้กับเจ้าไม่ได้ผลข้าไม่มีหน้าที่ต้องตอบเซกิออนเอ่ยอย่างเย็นชาแล้วก็ยังเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบแต่ว่าจะบอกแกที่น่าสงสารไว้สักหน่อยก็แล้วกันคือความลุ่มลึกเป็นเพียงความฝันลวงตา แกน่ะเต้นอยู่บนฝ่ามือของข้ามาตั้งแต่แรกแล้ว การโจมตีทางจิตไม่มีวันใช้กับข้าคนนี้ ที่ได้สมญานามว่ามิสลอดราชาแห่งโลกมายาได้หรอก รู้ไว้ซะ นั่นเป็นท่าทางของผู้แข็งแกร่งที่มอบความเมตตาให้ พอดีโน่ได้ยินแบบนั้น ก็ตกตะลึงกับข้อเท็จจริงที่นึกออก การที่ความสามารถของตนไม่ได้ผล ก็เท่ากับว่าความสามารถของอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่า สรุปคือซีเกออนก็เหมือนกับตนที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ไม่สิ อาจจะวิวัฒนาการไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าแล้วก็ได้ โกหกใช่ไหม หมอนี่ ทั้งที่ระยะประชิดก็แข็งแกร่งขนาดนี้ ยังถนัดด้านสายจิตใจมากกว่าอีกเหรอ แถมยังเป็นราชาโลกมายาอีก สรุปคือเป็นระดับที่สร้างโลกเอกเทศขึ้นมาได้ ไม่ตลกเลยนะ จะแข็งแกร่งไปถึงไหน ถ้าไม่เตรียมตัวมาก่อนจะเอาชนะได้ยังไง skill ของดีโน่คือสายมหาบาปสุดแกร่ง แล้วยังวิวัฒนาการไปเป็น ultimate skill อีก แต่เซกิออนกลับผนึกเอาไว้ได้โดยสมบูรณ์ แค่เพราะวิวัฒนาการอย่างเดียวมันอ้างไม่ได้ เพราะจนถึงก่อนหน้านี้เซกิออนไม่น่าจะมี ultimate skill แน่ๆ แล้วดีโน่เองก็ไม่ได้อ่อนแอเลย แต่คู่มือคราวนี้แข็งแกร่งเกินไป แผนการลักพาตัวของรามิลิสคราวนี้พลาดมาตั้งแต่แรกแล้ว นับแต่วินาทีที่เซกิออนวิวัฒนาการสำเร็จ ความล้มเหลวก็ถูกกำหนดไว้แล้ว ดีโน่ตระหนักได้และแหงนหน้าขึ้น ภาวนาเสียเถอะ ผู้ติดอยู่ในวังวนแห่งบาปเอ๋ย คงสำนึกในบาปของตนและตายซะ Dimension Storm คลื่นวายุมิติมายา ที่นี่คือมิติใต้การควบคุมของเซกิออนมาตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งบ่งชี้ข้อเท็จจริงได้เพียงหนึ่งเดียว ไม่ว่าดีโน่จะทำอย่างไร ก็หนีไปจากอาณาเขตนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าดีโน่ใช้ความสามารถที่เก็บงำเอาไว้ ไม่แน่อาจจะพอมองเห็นแสงสว่างบ้าง แต่ทว่าโอกาสชนะกลับไม่คุ้มค่าให้เสี่ยง ดีโน่จึงไม่ได้เสียดายที่ต้องตัดใจ กลับกัน หากมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งแล้วก็ พายุสีรุ้งกลืนกินร่างของดีโน่เข้าไป แล้วสลายตัวตนนั้นไปสู่ความว่างเปล่า สิ่งนั้นราวกับพายุพลังงานสูงอย่างแท้จริง ดีโน่ไม่อาจขัดขืน และต้องหายจากโลกนี้ โดยไม่เหลือกระทั่งชิ้นส่วน มันควรเป็นแบบนั้นโอ้โหคำภาวนาได้ผลหรือ ขอชื่นชมในความโชคร้ายก็แล้วกัน เซกิออนพึมพำ ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างพังทลายลงเบาๆมาจากที่ไหนสักแห่ง และสัมผัสได้ว่าดีโน่คืนชีพกลับขึ้นมาเซกิออนเข้าใจสถานการณ์ได้ถูกต้องแล้ว เสียงนั้นเงียบลงไป ซึ่งทั้งหมดก็อยู่ในการคาดการณ์ของเซกิออนอยู่แล้ว ดีโน่ตื่นขึ้นมานอกเขาวงกตเขารอดชีวิตมาได้เพราะกำไลคืนชีพคุณภาพต่ำของรามิลิส ดีโน่ได้รู้แล้วว่า ตัวตนที่เรียกว่า 12 ราชันผู้พิทักษ์ของริมุรุนั้น แข็งแกร่งจนเข้าขั้นน่ากลัว เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปสลาม 16.4 นะครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ยาวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเรียกว่ายาวหรือเปล่า แต่สำหรับผมก็ถ้าเกิน 10 นาทีก็เรียกว่ายาวนะครับ เอาละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆ ทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ